โอ้โหคุนเดีย๋ยวจะรู้นึกมึงสุมเมนขายบริษัตทวะข้าเป็นองค์สัตว์วามเด็ดขาดมันขึ้นอยู่ที่พระองค์ท่านอยู่ที่ข้าเพียงผู้เดียวไม่ใช่ไอ้แสมวะทำเยี่ยงนี้เปรียบเสมือนไม่ให้เกียรติพระองค์ท่านมึงลบหลู่ดูมินควาระบาปถ้าเป็นบ้านเมืองกูหัหวมึงแล้ว ไ,ไ,ไอไไ้ท่าะละตัดโอ้โหไอ้ใสมากโอ้เร็วเฮ้ยสบาสโหจริงจริงลมฟาบาสตกแบบไม่แคร์เพราะแคกักขะมาสร้างพันทั้งเสียงไทยไม่คิดเม่ตา สาเหตุทำให้ใจร้อนก<อ>ูขอลงโทษสั่งเนลรเทศ <ไป S 2> ให้ออกจากเขตคว <ไอ S 2> พัลนครดิบรดใหร้อรอดภูมินไ้บอดน้ำมือสามหาอเอะเออไอ้เอาหัวายน้ำมึงเสือกหน้ารา กันเอาออกให้เขาใจไม่เทเลือของเจ้าอย่ามาทำหาวงรองหอนอคติไม่เบาเดี๋ยวเจ้าระบ,บากจะตายเพราะปากมึงบมบ